เปิดปิดประตูแล้วเสียงดัง ใช้มีดขูดไส้ดินสอ หรือจะนำไส้ดินสอไปถูกับกระดาษทรายละเอียดก็ได้นะครับ เมื่อได้ผงฝุ่นที่ละเอียดจากไส้ดินสอแบบนี้แล้ว นำไปเทใส่บานพับได้เลยนะครับ โดยการเท ให้ใช้กระดาษเสียบเข้าไปตามช่องของบานพับ เมื่อเสียบกระดาษเข้าไปแล้วเขย่า ให้ผงที่ได้จากไส้ดินสอ ไหลเข้าไปในบานพับนะครับ ทำแบบนี้กับบานพับทุกตัวนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เปิดปิดประตูไปจนกว่าจะไม่มีเสียงนะครับ หรือถ้ามีเสียงอยู่ ก็ให้เทผงไส้ดินสอเข้าไปอีก แล้วก็ทำการเปิดปิดจนกว่าจะไม่มีเสียง เมื่อไม่มีเสียงแล้วเช็ดทำความสะอาด ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหาประตูเปิดปิดแล้วมีเสียงดัง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมชวนากร สวัสดีครับ